จอมพลเรือที่เทียบเคียงได้กับราชาโจรสลัดความสัมพันธ์ของดราก้อนและลูฟี่ในอดีตคอร์สกิลมีเกณฑ์ตั้งค่าหัวยังไงบทบาทหน้าที่ของคุซันในกลุ่มโจรสลัดหนวดดำและความแข็งแกร่งของกาลิงรวมถึงข้อมูลอื่นๆจากการตอบคำถามข้อมูลพิเศษของอาจารย์โอดะสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับผมเรามีข้อมูลพิเศษเป็น10คำถามจากอาจารย์โอดะนั่นเองครับก็จะมีคนเนี่ยสงสัยเกี่ยวกับบางเรื่องบางประเด็นที่มันเกิดขึ้นในการ์ตูนวันพีซครับแล้วเขาก็จะมีการถามอาจารย์โอดะไปครับซึ่งอาจารย์โอดะเนี่ยก็จะมีการตอบข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยตามที่มีคนถามเข้ามานั่นเองนะก็เดี๋ยวมาค่อยๆดูค่อยๆไล่เรียงกันไปครับว่ามีคำถามอะไรบ้างและมีข้อมูลพิเศษอะไรบ้างในการเปิดเผยจากปากอาจารย์โอดะในครั้งนี้นะคำถามแรกเลยมีการถามอาจารย์โอดะว่าเวลาที่ลูฟี่ใช้เกียร์5เนี่ยและตอนนั้นลูฟี่เนี่ยมีการหยิบแว่นออกมามีการสวมหมวกเบสบอลได้ด้วยเนี่ยในตอนที่ลูฟี่ใช้พลังเกียร์5ที่ตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยลูฟี่ทำอย่างนั้นได้ยังไงกลไกในการทำงานมันเป็นยังไงล่ะครับอาจารย์โอดะก็ตอบว่ามันเป็นการเข้าสู่จินตนาการของนิกะนั่นเองก็นั่นแหละครับผมคือพลังแห่งเทพนิกะเนี่ยมันทำให้ผู้ใช้เนี่ยมีอิสระกันแบบสุดๆครับแล้วพลังมันก็เหนือล้ำจินตนาการกันแบบสุดๆทำสิ่งที่มันเหนือสามัญสำนึกได้แบบสุดๆครับคำตอบเนี่ยก็จะสื่อประมาณว่ามันก็เป็นแบบพลังจินตนาการของเทพนิกะครับจินตนาการถึงสิ่งไหนได้จินตนาการถึงอะไรได้ก็จะสามารถเอาสิ่งที่อยู่ในจินตนาการสิ่งที่อยู่ในความคิดเลยครับทำให้มันปรากฏมาสู่โลกความจริงได้อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะคำถามที่2เกี่ยวกับซาโบครับมีคนถามว่าซาโบได้รับผลปีศาจเมละเมละมาแล้วเนี่ยซาโบเองก็พยายามใช้พลังไฟนี้อย่างเต็มที่ผมอยากรู้ว่าซาโบเนี่ยได้รับการฝึกฝนการใช้พลังผลปีศาจเมละเมละนี้อย่างถูกต้องหรือเปล่าคำตอบเลยก็คืออาจารย์โอดาบอกว่าตัวซาโบเนี่ยฝึกฝนทุกวี่ทุกวันอยู่แล้วครับและอาจารย์โอดาก็คิดว่าการที่ซาโบได้ความทรงจำกลับคืนมาแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ซาโบจำอะไรได้หลายอย่างแล้วก็จะช่วยซาโบได้หลายอย่างเหมือนกันครับอันนี้ขอเสริมด้วยความคิดเห็นส่วนตัวครับคือสำหรับการที่ซาโบใช้ผลเมลาเมลาเนี่ยผมมองว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยซาโบเองก็ใช้ได้ดีมากๆแล้วในระดับหนึ่งนะครับเพราะอย่างที่เราเห็นเลยครับว่าพอกินผลเมลาเมลาปุ๊บเนี่ยก็ยังสามารถใช้พลังไฟเล่นงานเบอร์เจได้ด้วยนะ นี่ขนาดเพิ่งแบบว่าได้พลังมาสดๆร้อนๆนะแต่ว่าระดับแม่ทัพจักรพรรดินี่ซาโบนี่คือตบแบบชิวๆเลยนะซาโบเป็นคนที่มีความสามารถสูงเยอะนะ sense ในการต่อสู้ก็ดีครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าใช้เวลาในการฝึกฝนอะไรไม่นานหรอกครับซาโบก็น่าจะใช้พลังจากผลปีศาจเมลาเมลาได้อย่างเต็มที่ไม่น้อยหน้าเอสนะหรืออาจจะใช้ได้ดีกว่าเอสไปเลยก็เป็นได้นะคำถามต่อมาเกี่ยวกับดราก้อนครับมีคนถามว่าดราก้อนเนี่ยเคยมีช่วงเวลาที่อยู่ร่วมกับลูฟี่ไหมครับคำตอบเลยก็คือไม่จ้า อาจารย์โอดาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ไม่ใช่ในตอนที่ลูฟี่จำความได้ มีความแตกต่างระหว่างดราก้อนกับคูมะคือดราก้อนเนี่ยเป็นระดับผู้นำของกองทัพปฏิวัติ และถ้าความสัมพันธ์ระหว่างความเป็นพ่อลูกของดราก้อนและลูฟี่ถูกเปิดเผยเนี่ยมันก็จะเป็นอันตรายต่อชีวิตของลูฟี่เอง อาจารย์โอดาเองเนี่ยก็ยังสงสัยครับว่าดราก้อนรู้สึกยังไง เมื่อดราก้อนนั้นจำเป็นจะต้องหันหลังให้กับครอบครัวตัวเอง แล้วดราก้อนเองคิดยังไงกันแน่นะเมื่อเขาเนี่ยได้เห็นลูกชายของเขาที่เมืองโลกทาวสำหรับคำตอบตรงนี้เนี่ยผมว่ามันก็ตรงตัวนะครับผมคือดราก้อนเนี่ยไม่ได้มีช่วงเวลาที่อยู่กับลูฟี่ในตอนที่ลูฟี่จำความได้ครับเพราะนั้นถ้าเชื่อมโยงตามในเรื่องเนี่ยมันก็ไม่แปลกหรอกครับที่ลูฟี่เองเนี่ยจะบอกว่าเขาไม่เคยรู้จักพ่อตัวเองครับผมไม่เคยเห็นหน้าพ่อตัวเองมาก่อนนะกว่าจะเห็นหน้าพ่อก็คือผ่านหน้าหนังสือพิมพ์นะผมเพิ่งจะรู้ว่าพ่อตัวเองหน้าตาเป็นแบบนี้นะ เพราะนั้นครับในช่วงเวลาที่ลูฟี่จำความได้ลูฟี่ไม่เคยรู้จักดราก้อนมาก่อนครับแต่ถ้าย้อนไปอีกครับผมอย่างเช่นตอนที่ลูฟี่ยังจำความไม่ได้เนี่ยอาจจะแบบ baby สุดๆแบเบาะสุดๆนะครับผมนั่นแหละในตอนที่แบบลูฟี่เพิ่งเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะไปแบบ feel นั้นเลยนะก็อาจจะมีการพบเจอลูฟี่บ้างในตอนที่ลูฟี่เกิดครับซึ่งนั่นแหละครับผมพอลูฟี่เกิดขึ้นมาเนี่ยตัวดราก้อนเองก็เรียกว่าเป็นห่วงลูกครับไม่อยากให้ใครรู้ความสัมพันธ์ระหว่างดราก้อนและลูฟี่นะตัวดราก้อนก็ต้องหันหลังให้กับครอบครัวแล้วก็ต้องทิ้งลูฟี่ให้อยู่ตามลำพังด้วยความจำเป็นจริงๆนั่นเองครับคำถามต่อมาเกี่ยวกับหนวดดำครับมีคนถามว่าเรือของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเนี่ยมีชื่อว่า Saber of Xebec ด้วยมันจะมีความหมายหรือว่าความเกี่ยวข้องอะไรกับล็อกดีซีเบกหรือเปล่าครับอาจารย์โอดาก็บอกว่าไอ้คำว่าซีเบกเนี่ยมันก็เป็นแค่ชื่อของเรือนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรืออาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญก็ได้ก็เรียกว่ายังเป็นการตอบแบบคลุมเครือนะครับผม ไม่ระบุอะไรให้ชัดเจนสักอย่างครับว่าตกลงแล้วเจ้าหนวดดำเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับล็อกดีซีเบกหรือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันแน่นะคือนั่นแหละสำหรับตัวหนวดดำเนี่ยกับล็อกดีซีเบกเนี่ยครับแฟนๆพี่ก็มีการเชื่อมโยงต่างๆนานานะว่าอาจจะมีความสัมพันธ์กันหรือเปล่าเป็นพ่อเป็นลูกกันไหมนะหรือว่าแค่ชื่นชอบแล้วก็อยากจะเดินตามแนวทางตามรอยซีเบกแค่นั้นโดยที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันในเชิงสายเลือดเนี่ยมันก็ยังมีมุมมองที่แตกต่างกันไปครับนั่นแหละมันก็เลยเป็นเหตุที่มีคนถามอาจารย์โอดานะซึ่งต้องบอกว่ามันก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับผมสำหรับชาติกำเนิดหรือว่าชาติตระกูลของหนวดดำนะผมมองว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมันคงต้องมีการเปิดเผยแบบเป็นเรื่องเป็นราวแหละนะครับผมแต่ว่าเขาก็คงเอาไปเปิดเผยในเรื่องหลักนะผม อาจารย์โอดาก็เรียกว่าตอบกักๆในข้อมูลพิเศษครั้งนี้นะยังไม่ยอมเฉลยตรงๆนะเพราะถ้ามันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆก็นั่นแหละครับผมเขาคงไปเฉลยในเรื่องให้มันมี Impact ต่อในเรื่องอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะคำถามต่อมาเกี่ยวกับแชงค์และโรเจอร์กันบ้างครับมีคนถามว่าถ้าคามุซาลิการจากไปของพระเจ้าท่าโจมตีที่สามารถจัดการคิดได้ในครั้งเดียวเนี่ยท่านี้เนี่ยมันเป็นท่าของโรเจอร์นี่นาแชงค์เนี่ยเรียนรู้มาจากโรเจอร์หรือว่าเลียนแบบโรเจอร์มาเหรอครับอาจารย์โอดาก็ตอบว่าแชงค์เนี่ยจำได้เพราะว่าแชงค์เนี่ยมองโรเจอร์เป็นแบบอย่างอยู่เสมอเลยและท่าโจมตีลักษณะนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ใครก็ตามในกลุ่มโรเจอร์เนี่ยจะสามารถเลียนแบบกันได้ง่ายๆหรอกนะเพราะฉะนั้นการที่แชงค์สามารถใช้วิชานี้ได้เนี่ยก็นับว่าความสามารถของแชงค์เนี่ยน่าทึ่งม มากๆเลยล่ะคำถามต่อมาเกี่ยวกับคลอสกิลบ้างครับก็มีคนถามนะครับว่าระบบเรียกว่าไงระบบค่าหัวที่คลอสกิลตั้งเนี่ยมันมีเกณฑ์ยังไงครับว่าทหารเรือคนไหนควรจะได้ค่าหัวเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะคำตอบจากเจ้าดาครับบอกว่าระดับจอมพลเรือเนี่ยเอาไปเลย5มงกุฎนะครับผมซึ่ง5มงกุฎก็จะอยู่ที่ 5,000 ล้านเบลีเลยนั่นเองครับก็เรียกว่า 5,000 ล้านนี่แม่ง ค่าหัวระดับราชาโจรสลัดเลยก็ว่าได้นะแม่ง 5,000 ล้านนี่ระดับโรเจอร์ระดับหนวดขาวนู่นเลยนะส่วนระดับพลเอกครับ3มงกุฎครับ3มงกุฎก็คือ 3,000 ล้านครับระดับพลโท5ดาวครับ5ดาวก็คือ500ล้านครับระดับพลเรือตรี3ดาวก็คือ300ล้านครับระดับนาวาเอกหรือว่าพลจัตวาจะมีมูลค่าเท่ากับ1ดาวหรือว่า100ล้านครับส่วนยศอื่นๆที่เหลือครับอย่างเช่นพวกทหารสัญญาบัตรครับก็จะมีค่าหัว1ล้านเบลีครับทหารระดับชั้นประทวน 100,000 เบลีครับก็เรียกว่าเป็นพวกแบบปลายแถวปลายแถวแล้วนะ เรียกได้ว่าคอร์สกิลนี่เขาก็มีระบบจัดแจงค่าหัวต่างๆนานาได้อย่างดีเยี่ยมนะนอกจากนี้ครับก็ยังมีการเสริมอีกด้วยครับว่าสำหรับพวกทหารเรือที่มีชื่อดังทหารเรือที่มีชื่อเสียงเนี่ยค่าหัวนั้นก็จะมีการปรับเปลี่ยนเป็นตามกรณีพิเศษอะไรกันไปนั่นเองนะก็อย่างเช่นครับผมเคสที่เราเห็นครับอย่างตัวโคบี้เนี่ยถ้าตามยศของเขาแล้วเนี่ยครับจริงๆแล้วอีตาโคบี้เนี่ยต้องมีค่าหัวแค่1ดาวเท่านั้นนะผมแต่นั่นแหละครับด้วยการที่โคบี้มีชื่อเสียงนะโคบี้เนี่ยครับมีค่าหัวอยู่ที่5ดาวซึ่งเทียบเคียงได้กับค่าหัวระดับพลเรือโทเลยนะกราฟเองก็เช่นกันครับกราฟเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นระดับพลเรือโทต้องมีค่าหัวอยู่ที่5ดาวนะแต่ด้วยการที่แบบกราฟแม่งโคตรเก่งโคตรตึงเป็นระดับตำนานนะผมกราฟก็จะมีค่าหัวอยู่ที่3มงกุฎนะผมซึ่งเป็นค่าหัวที่เทียบเท่ากับระดับพลเรือเอกเลยนั่นเองนะคำถามต่อมาเกี่ยวกับคุซันนะครับผมมีการถามว่าในฐานะกัปตันเรือลำดับที่10ของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำคุซันหรือว่าอดีตพลเอกอาโอคิเนี่ยเขาทำงานประเภทไหนกันแน่เขามีบทบาทรับผิดชอบยังไงภายใต้ธงหนวดดำและเขามีผู้ใต้บังคับบัญชาไหมคำตอบจากอาจารย์โอดาครับบอกว่าคุซันเองก็มีลูกน้องเหมือนกันครับแต่คุซันนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่คนประเภทที่จะเชื่อฟังทุกสิ่งทุกอย่างของหนวดดำไปซะทั้งหมดครับสำหรับตัวคุซันเองแล้วเนี่ยการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุซันเนี่ยจะต้องทำชั่วเสมอไปครับแต่การที่เขามาอยู่กับหนวดดำเนี่ยมันหมายความว่าตัวคุซันนั้นจะได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระนั่นเองแต่ยังไงก็ตามนะในฐานะที่เขาเป็นสมาชิกของกลุ่มหนวดดำคนหนึ่งเนี่ยดูเหมือนว่าตัวเขาเองเนี่ยก็จะสร้างความสูญเสียให้กับผู้คนมากมายด้วยเช่นกันก็เป็นการตอบแบบเทาๆเลยนะผมสำหรับอาจารย์โอดานะก็เหมือนกับว่าไม่ได้ดีสุดขั้วแต่ก็ไม่ได้ชั่วสุดโต่งนะผม เป็นการกระทำที่มีความเป็นกึ่งกลางนะครับผมเทาๆนะผมอาจจะมีส่วนดีบ้างมีส่วนไม่ดีบ้างอะไรแบบนั้นนะคำถามต่อมาครับผมเกี่ยวกับระบบการเกณฑ์ทหารโลกครับมีคนถามครับว่าอย่างฟูจิโทระและริวคุกิวนั้นเนี่ยเข้ามาอยู่ในกองทัพเรือได้ยังไงและมีระบบในการคัดเลือกคนยังไงอาจารย์โอดะก็บอกครับว่าประเทศต่างๆนานาที่อยู่ภายใต้สังกัดของรัฐบาลโลกเนี่ยประเทศเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีทหารและกองกำลังป้องกันตัวเองกันอยู่ใช่ไหมล่ะรัฐบาลโลกเนี่ยก็ได้ทำการเรียกคนเหล่านั้นให้มาเป็นทหารแล้วก็ทำการคัดเลือกคนที่มีความสามารถที่สุดจากบุคคลเหล่านั้นอีกทีนึงและการเกณฑ์ทหารโลกครั้งนี้เนี่ยยังกลายเป็นจุดชนวนก่อให้เกิดการปฏิวัติทั้ง8อาณาจักรเมื่อเร็วๆนี้อีกด้วยเพราะว่ากองกำลังป้องกันตัวเองของแต่ละประเทศถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารเรือทำให้กองกำลังป้องกันตัวเองของแต่ละประเทศเนี่ยอ่อนแอลงการปฏิวัติทั้ง8อาณาจักรนั้นจึงประสบความสำเร็จด้วยเหตุนี้นั่นแหละและต่อมาครับเป็นคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องล็อกกี้พอร์ตที่ทำให้โคบี้ถูกยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษครับมีคนอยากจะรู้รายละเอียดตรงนี้ครับอาจารย์โอดาก็บอกครับว่าโอ้โหถ้าเกิดจะพูดเรื่องนี้เนี่ยมันใช้เวลานานเลยนะและอาจารย์โอดาก็บอกครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาคงที่จะไม่คิดเอาไปเล่าในเนื้อเรื่องหลักด้วยเพราะฉะนั้นขอเล่ากันแบบสรุปเลยแล้วกันนะเหตุการณ์ที่ล็อกกี้พอร์ตเนี่ยมันเกิดจากการที่มีข่าวว่าที่เกาะแห่งโจรสลัดเนี่ยมันมีโพนิกีฟชิ้นสำคัญอยู่ลอเองที่มีความสนใจในโพนิกีฟก็ได้ทำการยึดเรือโดยสารขนาดใหญ่ลำหนึ่งที่ชื่อล็อกกี้พอร์ตเพื่อที่จะแทรกซึมเข้าไปในเกาะโจรสลัดฮาจิโนสึแต่บังเอิญว่าเรือลำนี้เนี่ยเป็นเรือที่มีกษัตริย์และขุนนางชั้นสูงของประเทศหนึ่งอยู่ในเรือนี้กันซะอย่างนั้นครับก็ต้องบอกว่าเจ้าลอมันซวยนะครับเพราะว่าเอาเข้าจริงเลยเนี่ยลอมันแค่อยากจะยึดเรือทั่วไปที่มันทำการขนส่งของไปหาเกาะโจรสลัดก็แค่นั้นนะมันก็เลยก่อให้เกิดเป็นปัญหาใหญ่เลยล่ะลอเนี่ยได้มีการปะทะกับพวกโจรสลัดและหลังจากนั้นเนี่ยโคบี้และหนวดดำก็มาถึงที่เกิดเหตุด้วยเหตุนี้แหละทำให้ทั้ง3คนเนี่ยได้เกิดการร่วมมือกันและเป็นพันธมิตรกันชั่วคราวขึ้นมาหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยตัวหนวดดำนั้นได้กลายเป็นราชาของเกาะโจรสลัดฮาจิโนสึส่วนลอนั้นก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดส่วนโคบี้นั้นก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษตรงนี้ไม่งงใช่ไหมครับเดี๋ยวขออธิบายภาพรวมอีกทีนึงครับเหตุเกิดจากการที่ลอเนี่ยสนใจโพนิกีฟที่ฮาจิโนสึนะครับมันได้ทำการยึดเรือที่มีชื่อว่าล็อกกี้พอร์ตเพื่อที่จะลักลอบเข้าไปในฮาจิโนสึแต่ประเด็นคือไอเรือที่ลักลอบมาเนี่ย แม่งมีการขนราชา มีการขนขุนนางนะผมมันก็เลยกลายว่าเหตุการณ์เนี่ยวุ่นวายบานปลายกันไปยกใหญ่เลยล่ะครับส่วนที่โคบี้มาฮาจิโนสึเนี่ยก็แน่นอนครับว่าด้วยการที่มันมีบุคคลสำคัญของประเทศเนี่ยครับผมถูกรอจับกุมตัวเนี่ยโคบี้มันในฐานะกองทัพเรือมันก็ต้องออกปฏิบัติการเพื่อมาช่วยเหลือบุคคลสำคัญอยู่แล้วครับส่วนอีตาหนวดดำเนี่ยอยากจะได้เกาะโจรสลัดฮาจิโนสึอยู่เหมือนกันครับมันก็มีการมาบุกรุกที่ฮาจิโนสึนี่แหละครับ เหตุการณ์มันก็แบบชุลมุนวุ่นวายนะผมแล้วแน่นอนครับว่าคนที่เป็นเจ้าของที่แท้จริงของเกาะโจรสลัดฮาจิโนสึเนี่ยมันคือหวังจือนั่นเองครับซึ่งนั่นแหละครับพออาณาเขตของหวังจือเนี่ยมันมีความชุลมุนวุ่นวายมีใครมาก่อเหตุมีใครมาลุกลามอาณาเขตเขาเนี่ยหวังจือมันก็ต้องออกมาเผชิญหน้าต่อสู้กับศัตรูอยู่แล้วครับนั่นแหละครับผมกลายเป็นว่าหวังจือเนี่ย <laughs> โดนตบ โดนลอโดนโคบี้โดนหนวดดำนะผมร่วมมือกันตบหวังจื้ออะไรกันไปนะกูสงสารหวังจื้อว่ะ <laughs> แม่งอยู่รอดปลอดภัยมาตั้งนานมาตั้งแต่สมัยยุคล็อกดีซีเบกอะคิดดูแล้วกัน แต่แม่งต้องมาสิ้นลายเพราะว่าโดนลุมกันซะอย่างนั้นนะน่าสงสารเหมือนกันนะอ่ะก็ครับผมประมาณนี้นะสำหรับเหตุการณ์ที่ล็อกกี้พอร์ตนะแล้วก็คำถามสุดท้ายครับผมเกี่ยวกับเซนฟิกแลนด์กาลิงครับมีการถามกันว่าในเหตุการณ์ที่ก็อดวอลเล่เซนฟิกแลนด์กาลิงที่เข้าไปเผชิญหน้ากับพวกโจรสลัดในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยความสามารถในการต่อสู้ของกาลิงเนี่ยเขาแข็งแกร่งแค่ไหนล่ะครับคำตอบก็คือโอ้ยกาลิงนี่แข็งแกร่งนะแล้วก็มีเหตุผลที่เขาแข็งแกร่งด้วยละก็แค่นี้นะครับผมก็ยังไม่ได้บอกแบบเฉพาะเจาะจงนะครับว่าไอ้เก่งเนี่ยมันเก่งแบบแค่ไหนเก่งเทียบชั้นตัวนู้นตัวนี้ได้แบบไหนนะผมแต่ว่ามันเก่งก็แล้วกันนะก็นั่นนะครับผมดูจากสไตล์ character บุคลิกของกาลิงเนี่ยก็นับว่าเป็นตัวละครระดับบอสในช่วงท้ายนี้ตัวหนึ่งได้เลยนะดูทรงแล้วเนี่ยก็อาจจะได้มีการเผชิญหน้าปะทะต่อสู้กับดราก้อนด้วยก็เป็นได้ครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับผมการตอบคำถามข้อมูลพิเศษจากอาจารย์โอดะครับบางข้อมูลก็มีสาระสำคัญมีเนื้อหาสำคัญนะบางข้อมูลก็ดูแล้วธรรมดาธรรมดาไม่ค่อยสำคัญอะไรมากมายสักเท่าไหร่ก็มีเหมือนกันนะผมผสมปนเปอะไรกันไปนะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับผมกับข้อมูลในคลิปนี้นะและใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้อีกเช่นเคยนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะและนอกจากนี้ครับเพื่อนๆยังสามารถสนับสนุนอุดหนุนเพจเราได้อีกหนึ่งช่องทางในการซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายนั่นเองครับก็ tie-in เองขายเองนักเลงพอครับถุงละ199 บาทซื้อ3ถุงส่งฟรีไปเลยจ้าอร่อยแท้แน่นอนครับเพราะว่าเราคัดมาให้แล้วนะยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ